สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ ชีวิตของมนุษย์เรานั้นมีไม่มากนะครับ แต่เรายังเหลือเวลาที่จะสั่งสมความดีกัน เรื่องราวที่ผมได้หยิบยกขึ้นมาวันนี้ เป็นอุทาหรณ์สอนใจ เรื่องของกฎแห่งกรรมครับ ทีนี้เรื่องที่ว่านั้นเกิดขึ้นในสมัยที่หลวงพ่อจรัญทิตธรรมโอ หรือพระเกจิสายวิปัฏฐาน ท่านยังเป็นพระหนุ่มครับ ท่านได้เดินทางไปจำพรรษาอยู่ที่วัดป่าแห่งหนึ่งในจังหวัดสิงห์บุรี วัดนี้มีชื่อเสียงเรื่องความเฮี้ยนครับ โดยเฉพาะที่เมรุเผาศพ มีโยมผู้หญิงคนหนึ่ง ชื่อว่ายายเม้า แกเป็นคนรวยมากในหมู่บ้าน มีที่นาหลายร้อยไร่ มีเงินทองเก็บเต็มตุ่ม แต่แกมีนิสัยเสียอยู่อย่างหนึ่ง คือขี้เหนียวครับ ชนิดที่ว่าเกลือยังเรียกพี่ แกไม่เคยทำบุญ ไม่เคยใส่บาตร แม้แต่ข้าวสักทัพพี แกก็เสียดาย ใครมาเรี่ยรายบุญ แกก็ไล่ตะเพิดเหมือนหมูเหมือนหมา ลูกหลานจะกินอะไรดีๆ ก็ต้องแอบกิน เพราะกลัวแกด่า จนกระทั่งวันหนึ่ง ยายเม้าแกอายุมากแล้ว ก็ล้มป่วยลงด้วยโรคชรา อาการหนักขึ้นเรื่อยๆ ลูกหลานเห็นท่าไม่ดี ก็เลยไปนิมนต์หลวงพ่อจรัญมาสวดมนต์ให้ฟังที่บ้าน หวังว่าจะให้แกได้เกาะชายผ้าเหลืองก่อนตาย พอหลวงพ่อไปถึง ท่านเห็นสภาพยายเม้านอนหายใจรวยรินอยู่บนเตียง แต่สิ่งที่ทำให้หลวงพ่อตกใจคือ ท่านเห็นเปรตครับ เปรตสองผัวเมีย รูปร่างผอมโซ สูงฉลูดเท่าต้นตาล มือเท่าใบพาย ปากเท่ารูเข็ม ยืนคร่อมร่างยายเม้าอยู่ ส่งเสียงร้องวีดวีดน่าเวทนา หลวงพ่อท่านรู้ทันทีว่า นี่คือพ่อแม่ของยายเม้าที่ตายไปนานแล้ว แต่ไม่ได้ไปผุดไปเกิด เพราะตอนมีชีวิตอยู่ก็ขี้เหนียวเหมือนกัน ตอนนี้กำลังมารอรับลูกสาวให้ไปอยู่ด้วยกัน หลวงพ่อท่านจึงบอกลูกหลานว่า โยม รีบไปเตรียมข้าวปลาอาหารมาเดี๋ยวนี้ อาตมาจะพายายเม้าทำบุญใหญ่ครั้งสุดท้าย เพื่อจะช่วยผ่อนหนักให้เป็นเบาได้ ลูกหลานได้ยินก็ดีใจ รีบวิ่งไปในครัว แต่ด้วยความที่บ้านนี้ไม่ค่อยได้ทำบุญ ในครัวเลยไม่มีอะไรดีๆหลงเหลืออยู่เลย มีแต่ข้าวสวนเย็นชืดก้นหม้อ กับเศษปลาทู2-3ตัวที่แมวแทะเหลือไว้ ลูกหลานก็จำใจ เอาข้าวเย็นกับเศษปลาทูนั้นมาคลุกคลุกรวมกัน ใส่น้ำปลาไปหน่อย ใส่พริกป่นไปนิด กลายเป็นข้าวยำแบบขอไปที ใส่ถ้วยเก่าบินบิน แล้วยกมาให้หลวงพ่อ หลวงพ่อท่านเห็นข้าวยำคนตายถ้วยนั้น ท่านก็สะท้อนใจครับ แต่ท่านก็รับไว้ แล้วเอาไปวางใส่มือยายเม้าที่กำลังจะหมดลม ท่านบอกว่า ยาย ตั้งใจนะ อธิษฐานจิตถวายข้าวถ้วยนี้เป็นสังฆทาน ทำใจให้เป็นกุศลนะยาย ยายเม้าในวาระสุดท้าย แกพยายามรวบรวมสติ แต่ด้วยความที่ทั้งชีวิตไม่เคยทำบุญ จิตแกเลยไม่คุ้นเคย แกมองข้าวถ้วยนั้นด้วยสายตาเลื่อนลอย ปากก็พึมพำเบาๆว่า เสียดาย ข้าวของกู เสียดาย แล้วแกก็สิ้นใจตายคาที่ โดยที่มือยังกำถ้วยข้าวนั้นไว้แน่น หลังจากงานศพผ่านไป คืนแรกที่เผาศพยายเม้า คืนนั้นอากาศเงียบสงัด เสียงหมาหอนไกลๆเป็นช่วงๆ สัปเหร่อที่เฝ้าเมรุ แกกำลังนั่งดื่มเหล้าย้อมใจอยู่คนเดียว จู่ๆแกก็ได้ยินเสียงกุกกักกุกกักดังมาจากในเตาเผา แกนึกว่าฟืนมันลั่น แต่สักพักเสียงนั้นมันดังขึ้นเรื่อยๆ กึก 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 เหมือนมีคนเอามือทุบฝาเตาเผาจากข้างใน สัปเหร่อแกขนลุกซู่เลยครับ แกค่อยๆเดินเข้าไปดูใกล้ๆ เอาหูแนบกับประตูเตา สิ่งที่แกได้ยินทำให้แกส่างเมาเป็นปลิดทิ้ง มันเป็นเสียงของยายเม้าครับ เสียงแหบพร่า โหยหวน ร้องออกมาจากกองฟอนที่กำลังลุกไหม้ว่า หิว โอ้ย หิวเหลือเกิน ใครก็ได้ เอาข้าวมาให้กูที ข้าวยำถ้วยนั้น เอามาให้กูที สัปเหร่อแกวิ่งป่าราบเลยครับ ไปตามหลวงพ่อจรัญมาที่เมรุกลางดึก หลวงพ่อท่านมาถึง ท่านก็ยืนสงบนิ่งแผ่เมตตา แล้วท่านก็บอกสัปเหร่อว่า โยม ไปเอาข้าวยำถ้วยนั้นที่ยายแกถวายก่อนตาย มาวางหน้าเตาเผาสิ สัปเหร่อก็รีบไปเอาข้าวยำเก่าบินบินที่วางทิ้งไว้บนศาลา มาวางหน้าเตาเผา ทันทีที่วางถ้วยข้าวลง เสียงร้องโหยหวนในเตาเผาก็เงียบกริบ หลวงพ่อท่านเล่าให้ฟังทีหลังว่า วิญญาณของยายเม้านั้น แกไม่ได้ไปไหนหรอกครับ แกยังวนเวียนอยู่กับความหิว ความยึดติด บุญสุดท้ายที่แกทำคือข้าวยำถ้วยนั้น แต่มันเป็นบุญที่ทำด้วยความจำใจทำด้วยความเสียดาย อานิสงส์มันเลยน้อยนิด เหมือนน้ำหยดเดียวบนทะเลทราย ไม่พอจะดับความหิวโหยของเปรตได้ แถมจิตสุดท้ายของแกก็ยังผูกติดอยู่กับความเสียดาย แกเลยต้องมาทนทุกข์ทรมานแบบนี้ ท่านผู้ฟังครับ เรื่องเล่าสุดสยองเรื่องนี้สอนอะไรเราบ้างครับ มันสอนให้รู้ว่า การทำบุญสำคัญที่ใจครับ ไม่ใช่ว่าทำมากได้มาก ทำน้อยได้น้อย แต่มันอยู่ที่ว่า ตอนที่คุณให้ คุณให้ด้วยความบริสุทธิ์ใจแค่ไหน คุณให้ด้วยความอยากช่วยเหลือจริงๆ หรือให้เพราะจำใจ หรือให้เพราะหวังผลตอบแทน ข้าวทัพพีเดียวที่ให้ด้วยใจที่เปี่ยมไปด้วยเมตตา อานิสงส์อาจจะมากกว่าเงิน100 ล้านที่ให้ด้วยความเสียดายก็ได้ครับ และความตระหนี่ ความขี้เหนียว มันคือไฟนรกที่เผาเราตั้งแต่ตอนมีชีวิตอยู่ มันทำให้ใจเราคับแคบ ไม่มีเพื่อน ไม่มีใครรัก และตายไป มันก็ยังตามไปเผาเราต่อในภพหน้าอีกครับ คืนนี้ลองสำรวจใจตัวเองดูนะครับ มีอะไรที่เราสามารถแบ่งปันให้คนอื่นได้ไหมครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นเงินทอง อาจจะเป็นรอยยิ้ม เป็นคำพูดดีๆ หรือเป็นความช่วยเหลือเล็กๆ น้อยๆ ก็ได้ ฝึกเป็นผู้ให้วันละนิดเพื่อขัดเกลาใจเราให้กว้างขวางขึ้น เพื่อที่วันสุดท้ายมาถึง เราจะจากไปอย่างเบาสบาย ไม่ต้องหิวโหยเหมือนยายเม้าครับ บุญรักษาครับ ราตรีสวัสดิ์ครับ